หลังจากที่ Toyota Sienta ทำตลาดในญี่ปุ่นในช่วงที่ 2 ตั้งแต่ปี 2015 แล้วก็ถือว่าค่อนข้างยาวนานพอสมควรเลยสำหรับมินิแวนขนาดเล็ก แต่ถึงกระนั้นนะครับ ถึงแม้ว่า Honda Freed จะเข้ามาทำตลาดแข่งกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ บางเดือนนั้นก็ชนะ บางเดือนนั้นก็แพ้ ล่าสุดนะครับ Toyota Sienta นั้นก็ถึงเวลาที่จะ model change กันแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่โดดเด่น งานออกแบบของ Toyota Sienta นั้นนะครับ ก็จะปรับให้มันดูน่ารักแล้วก็เอาใจคนญี่ปุ่นมากขึ้นนะครับ จากเดิมที่มีความโฉบเฉี่ยวค่อนข้างมาก ไฟหน้านะครับ แน่นอนว่าทุกรุ่นจะได้แบบ LED หมด เพียงแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นล่างนะครับ ไฟหน้านั้นยืนพื้นว่าเป็นแบบ LED ทุกรุ่นย่อยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นล่างๆนะครับ ไฟ LED นั้นก็จะมีเฉพาะไฟสูงกับไฟต่ำเท่านั้น ที่เหลือก็จะเป็นหลอดไส้หมด แต่ถ้าเป็นรุ่นบนๆนะครับ ไฟ LED นั้นก็จะมาเป็นแบบเต็มโคมเลย ก็จะมีทั้งไฟหรี่และไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่เป็นแบบวงกลม แล้วก็จะมีดวงโปรเจคเตอร์นะครับเป็นแบบ bi-beam เช่นเคย พร้อมกับไฟนั้นที่เป็นแถบขีดเดียวอีกด้วยเรียกได้ว่าตัวโคมนั้นก็จะค่อนข้างรับอนาคตไปพอสมควร สำหรับกระจังหน้านะครับก็จะไม่อยู่ด้านบนเพราะจะมีแค่แถบสีดำและโลโก้โตโยต้าเท่านั้น แต่ก็จะมีอยู่บริเวณเหนือช่องใส่ป้ายทะเบียน ส่วนด้านล่างครับก็จะเป็นช่องดักลมตามมาตรฐานนะครับ เส้นนั้นก็จะเป็นแบบเส้นแนวนอน 3-4 เส้น พร้อมกับเรดาร์นะครับสำหรับทำงานของระบบ Dynamic Radar Cruise Control อีกด้วย และในรุ่นท็อปนะครับก็จะมาพร้อมกับเส้นตกแต่งสีเงินที่ดูสปอร์ตและก็ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น และทั้งนี้นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นที่ไม่มีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ ถ้าเป็นสมัยก่อนนั้นก็เรียกว่ากั๊กแต่เดี๋ยวนี้นะครับรถที่มีไฟตัดหมอกนั้นก็จะน้อยลงเข้าไปทุกทีทุกทีทุกที ซึ่งบางค่ายนะครับรุ่นใหม่ๆนั้นก็จะไม่มีไฟตัดหมอกหน้าอีกต่อไปแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีรูปทรงที่ดูแปลกตาพอสมควรตรงที่แนวกระจกนะครับ ก็จะทำเป็นแบบต่อเนื่องกัน เพียงแต่ว่าแนวกระจกส่วนที่เป็นด้านหลังนั้นนะครับ ก็จะดูไม่ค่อยสอดคล้องกับกระจกด้านหน้าเท่าไหร่นัก ซึ่งก็อาจจะทำให้ดูสะดุดตาไปเสียหน่อย ก็จะตกแต่งด้วยคิ้วกันกระแทกสีดำแล้วก็ที่ตกแต่งซุ้มล้อบริเวณหน้าหลังนะครับ ไม่ใช่ยางกันโคลนนะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นส่วนที่ตกแต่งให้เพื่อความสวยงามแค่นั้นเอง ด้านหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายที่ขนาบข้างกับกระจกหลังเลย ซึ่งช่วยให้ถึงเกียร์โซรุ่นที่2ยังไงไม่รู้นะ จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ถ้าเป็นแบบรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นแบบแถบสีแดงแปรดเลย พร้อมกับไฟเลี้ยวไฟถอยที่เป็นแบบหลอดไส้ แต่ถ้าเป็นรุ่นหรูออกมาหน่อยนะครับ ก็ไม่ต่างกันหรอกครับ เป็นแค่ไฟเบรก LED รวมทั้งสิ้น 1 จุดถ้วน ทั้งนี้นะครับรายละเอียดของประตูหลังนั้นก็จะสอดคล้องกับเส้นสายต่างๆ อย่างเช่น คิ้วเหนือป้ายทะเบียนนะครับ ก็จะสอดคล้องกับไฟท้ายเลย และจะมีโลโก้คำว่าเซียนต้าปั๊มอยู่ตรงนั้น จากเดิมนั้นที่เป็นแบบ emblem ในเมื่อ emblem นั้นปั๊มแล้วรู้สึกว่าต้นทุนมันเพิ่มใช่ไหม ก็ร่วมกับคิ้วด้านบนเสียเลย ส่วนด้านท้ายนั้นนะครับ ก็จะมีแถบสะท้อนแสงที่สอดคล้องกับเส้นสายของกันชนหลังอีกด้วย หลายคนก็อาจจะตกใจว่าทำไมเส้นสายแบบนี้มันคุ้นๆ ก็จะไม่คุ้นได้ยังไงนะครับ ก็เส้นสายนั้นก็ยกมาจากโนอากับ Voxy รุ่นใหม่ล่าสุดเลย รายละเอียดนั้นก็คลิกได้ตามลิงก์สีเทาได้เลยนะครับ ส่วนเสาอากาศนะครับ ยังคงเป็นแบบเสาสั้นอยู่ เพียงแต่ว่า ก็จะย้ายตำแหน่งนะครับมาไว้ที่ด้านขวามือสุดนะครับ ถ้ามองจากด้านหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ครีบปลานั้นก็อาจจะดูแปลกๆไปเพราะว่ามันไม่ได้อยู่กึ่งกลางเหมือนกับรถยนต์หลายๆรุ่นเลยนะ ส่วนล้ออัลลอยนะครับก็จะมาพร้อมกับขนาด 16 นิ้ว ลวดลายก็แปลกนะครับ ก็จะเป็นสี่ก้านรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งมาประกบกันปุ๊บ โอ้โห รู้สึกว่ามีความลี้ลับแปลกตาอยู่พอสมควรเลย แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นรองลงมานะครับ ก็จะเป็นฝาครอบล้อนะครับ ที่มีดีไซน์เรโทรหน่อยก็คือว่าคล้ายๆกับรถรุ่นสมัยโบราณ เพียงแต่ว่าก็จะมีการตกแต่งสี two-tone เพื่อให้ดูแปลกตาด้วยเช่นกัน มิติตัวถังนะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 4,260 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,695 มิลลิเมตร เช่นเดียวกับความสูงนะครับ แต่ความสูงนั้นนะครับจะมีให้เลือกระหว่าง 1,695 มิลลิเมตร จนถึง 1,715 มิลลิเมตร และฐานล้อนะครับจะยาวอยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตร หลายคนสงสัยว่าแล้วมันต่างกับรุ่นเดิมยังไงเอ่ยคำตอบนะครับก็คือความยาวนั้นจะเพิ่มขึ้นแค่ 15 มิลลิเมตร และแค่นั้นเลยนะครับ เพราะที่เหลือนั้นก็จะเหมือนกัน สีรถนะครับก็จะมีให้เลือก 7 สีเช่นกันนะครับ เริ่มจากสีขาวกันก่อนเลยนะครับ ชื่อว่า White Pearl Crystal Shine นะครับ สีนี้นะครับก็จะเป็นสีขาวมุกเก่าที่เราคุ้นเคยกันดีใน Toyota หลาย ๆ รุ่น แต่ถ้าเป็นขาวมุกยุคใหม่นะครับ ซึ่ง Sienta ไม่มีนะก็จะใช้ชื่อว่า Platinum White Pearl แต่จริงๆแล้วน่าจะใช้สีเดียวกันหมดเลยเนาะ เพราะว่าจะได้คุมโทนไปเลยไม่ต้องมาแบบแยกโทนเก่าโทนใหม่อะไรก็ตาม สีดำนะครับก็จะเป็นสีดำแบบธรรมดาเลย สีเทานั้นก็จะเป็นเทาเข้มที่ชื่อว่า Dark Grey นะครับ ส่วนสีอื่นๆนะครับก็จะมีทั้งสีเบจนะครับที่จะเป็นสีออกแนวทองๆหน่อย และสมัยนี้นั้นก็จะเริ่มนิยมในรถ Mazda หลายๆรุ่นนะครับ รวมถึงค่ายอื่นๆนั้นที่น่าจะมีตามมาในอนาคต จากนั้นนะครับก็จะเป็นสีโปรโมทเลย ซึ่งจะเป็นสีเขียวอมเทาหน่อยนะครับ ก็จะมีชื่อน่ารักน่ารักว่า Urban Kaki นะครับ สีเดียวกับ Toyota Aqua เลย แล้วก็สีน้ำเงินนั้นก็จะเป็นชื่อว่า Grayish Blue นะครับ ก็จะเป็นแบบสีเทาที่ดูผู้ใหญ่หน่อย สีแดงนะครับใช้ชื่อว่า Scarlet Metallic นะครับ แต่ไม่ได้แดงแบบแดงเป๊ะๆนะ แดงอมส้ม อารมณ์ประมาณสีของ Yaris Ativ ในบ้านเราเลย ทั้งนี้นะครับก็จะมีรุ่นที่ Customize ก็คือว่ากำหนดได้ตามใจเราก็มีอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือ อย่างแรกครับหลังคาดำก็จะมีแค่สีแดงกับสีน้ำเงินเท่านั้น อย่างที่ 2 ครับเสาหลังคาครับ เสาหลังคานั้นถ้าเลือกสี Urban Kaki นะครับ แล้วก็ต้องเลือกภายในสีกากีด้วยนะไอเสาด้านหน้านะครับจะไม่ใช่สีดำแต่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแทนนะครับ ซึ่งการตกแต่งกรอบหน้าต่างแบบนี้นั้น ช่วยให้คิดถึง Toyota Alphard กับ Toyota Wish ยังไงไม่รู้เนาะว่าไหม เข้ามาที่ภายในกันนะครับ รู้สึกว่าภายในนะครับก็จะมีงานออกแบบที่เอาของ Toyota Aqua กับ Noah นั้นมาผสมกันจนกลายเป็นรุ่นที่เห็นนี้ เมื่อดู character ของแผงแดชบอร์ดโดยรวมแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งความอเนกประสงค์ ความเรียบง่าย แล้วก็โทนสีนะครับที่ดูอบอุ่น อย่างเช่นรถโปรโมทนะครับก็จะผสมกันทั้งสีดำสีน้ำตาลและสีส้มนะครับ เรียกได้ว่าโทนสีนั้นก็ไปคนละอารมณ์เลย แต่ก็ทำให้รถนั้นดูลงตัวขึ้น และแน่นอนนะครับว่าอย่าไปหาไฟ Ambient Light นะครับเพราะรถรุ่นนี้มันไม่มี ชุดเครื่องเสียงนะครับก็จะมีจอขนาด 10.5 นิ้ว ซึ่งเป็นจอใหญ่สุดพร้อมกับปุ่มปรับเสียงนะครับที่ทำช่องออกมาไว้ต่างหาก แต่ถ้าเป็นรุ่นรองลงมาครับจะเหลือแค่ 8 นิ้ว แล้วก็จะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมแค่นั้นเลยไม่มีอะไรยื่นออกมา รุ่นล่างสุดนะครับไม่มีมาให้ต้องไปหากันเอาเอง ทั้งนี้นะครับตัววิทยุนั้นก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันแบบเต็มรูปแบบเลยเริ่มจากการเชื่อมต่อนะครับก็จะมีทั้ง Miracast นะครับก็จะเอามือถือนั้นมาลิงก์เข้าไปในจอ ช่องเสียบ USB นะครับจะมีทั้ง Type A และ Type C แน่นอนมันก็ต้องมี Bluetooth ด้วยเช่นกัน แล้วพอเชื่อมต่อปุ๊บรองรับอะไรบ้าง Apple CarPlay สามารถเล่นไร้สายได้ และ Android Auto นั้นที่ต้องเสียบสายอยู่เช่นเคย วิทยุนั้นนะครับก็จะมีทั้ง AM FM คลื่นกว้างก็คือคลื่นไปลากับคลื่นญี่ปุ่นรวมกัน ระบบนำทาง Navigator พร้อมกับ Telematics อย่าง T-Connect ที่มาช่วยเสริมมาให้อีกด้วย และออปชันเสริมนะครับก็จะมีทั้งช่องเชื่อมต่อ HDMI เครื่องเล่น CD DVD แล้วก็ทีวีแบบ One Seg ในรุ่นล่างนะครับ ถ้าเป็นรุ่นบนนั้นก็จะให้มาครบเลย สามารถต่อ Wi-Fi ในรถได้อีกเช่นกัน ส่วนลำโพงนะครับก็จะมีทั้ง 6 หรือ 4 ตำแหน่ง ซึ่งลำโพงนั้นนะครับก็จะไม่มียี่ห้อแบบพวก JBL Bose อะไรรวมไปถึง Pioneer ด้วย แต่ก็ทำไงได้นะครับ คุณภาพเสียงนั้นก็ยังไม่เคยฟังเลยต้องรอดูกันต่อไป ระบบปรับอากาศนะครับก็จะมาเป็นแบบ Air Auto พร้อมกับ Nano EX Nano EX นะครับก็คือระบบกรองอากาศที่ประสิทธิภาพดีกว่า Nano E ถึง 10 เท่า แต่ถ้าเป็น Air ธรรมดานะครับก็จะไม่มีฟังก์ชันนี้มาให้ พร้อมกับสวิตช์มือบิดนั้นคุ้นเคยกันดีในบรรดา Toyota Yaris คันเกียร์นะครับก็จะมาเป็นแบบ 3 สไตล์เลยก็คือแบบไฟฟ้านะครับก็เหมือนกับ Prius เลยก็คือโยกง่ายๆพร้อมกับปุ่มเกียร์ P และเกียร์ออโต้แบบรางตรงนะครับ และในขุมพลังเบนซินล้วนๆนะครับก็จะมาพร้อมกับโหมด Sequential Shift นะครับสามารถเล่นโหมดบวกลบได้สูงสุดถึง 10 จังหวะเลย แต่จะว่าไปแล้วรุ่นไฮบริดนั้นจะให้เกียร์ไฟฟ้ากันครบทุกรุ่นก็ดีเหมือนกันนะว่าไหม มาตรวัดนะครับก็จะมีทั้งจอแสดงผลการขับขี่ Multi Information Display ที่จะมีทั้งขนาด 7 นิ้วพร้อมกับกราฟิกที่ดูสวยงามขึ้น แต่ถ้าเป็นรุ่นรองลงมานะครับก็จะเหลือแค่ 4.2 นิ้วพร้อมกับมาตรวัด 2 วงที่ดูเรียบง่าย แต่บอกข้อมูลเยอะไหมขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดออปชั่นเท่ากันนะครับก็บอกข้อมูลได้เท่าๆกันแหละครับ เพียงแต่ว่ากราฟิกของรุ่นจอ 7 นิ้วนั้นก็จะสวยกว่า พวงมาลัยนั้นจะมาเป็นแบบ 3 ก้าน เหมือนกับ Toyota Yaris ยันปุ่มเลย พร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ควบคุมโทรศัพท์ แล้วก็ระบบ Toyota Safety Sense มาให้ครบครัน พร้อมกับ Cruise Control ที่มาเป็นแบบ Adaptive ด้วย อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ Toyota Safety Sense เดี๋ยวจะมาไล่รายละเอียดกันอีกทีหนึ่งก็บอกเลยว่ายาวแน่นอนเลยครับไฟหน้านะครับก็ยังคงเป็นแบบออโต้อยู่ แต่ถ้าเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับก็สามารถปรับตั้งเวลาได้เช่นกัน และยังไม่มีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาให้อีกด้วย ส่วนข้างบนนะครับก็จะมาพร้อมกับกระจกมองหลังที่แสงแบบการปรับ ซึ่งหลายบางคนนั้นอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะพร้อมกับไฟอ่านแผนที่เป็นแบบธรรมดาอีกด้วย ไม่มีกล่องเก็บแว่นตาให้ แต่จะมีปุ่มสำหรับเรียกรถฉุกเฉินแทน พร้อมกับแผงบังแดดที่ติดตั้งกระจกมาให้ทั้งสองฝั่ง ไฟแต่งหน้าอย่าไปหวังเลยครับ มันไม่มี เบาะนั่งนะครับก็จะมาพร้อมกับความอเนกประสงค์แบบเต็มพิกัดเลยก็คือเป็นแบบ3แถว7ที่นั่ง เริ่มจากแถวแรกกันก่อนเลยนะครับ ฝั่งคนขับนั้นสามารถปรับสูงต่ำได้ แต่น่าเสียดายนะครับ เข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำไม่ได้ และอย่างหนึ่งนะครับออปชันแปลกๆนั้นไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับปรับไฟฟ้า memory ตำแหน่งเลื่อนบริเวณเบาะคนขับ และก็เบาะคนขับสามารถหมุนได้นั้นก็ถูกตัดออกไปจาก Aqua และ Yaris ส่วนเบาะแถวที่2นะครับก็จะมีให้เลือกทั้ง3แถว7ที่นั่งนะครับ โดยจะแบ่งเบาะเป็นแบบ 50-50 แล้วก็จะมีพนักพิงศีรษะนั้นปักตรงกลาง เบาะนั้นสามารถพับและเอนได้อีกด้วย ส่วนเบาะนั่งแถวที่3นะครับสามารถเอนและพับได้วิธีการพับนั้นก็จะเหมือนกับเซียนต้ารุ่นก่อนๆนั้นก็คือว่า จะพับแบบซ่อนไว้ใต้เบาะแถว 2 เลย ซึ่งจะเรียกว่า drive in นับว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของเซียนต้าเลยนะครับ ส่วนรุ่น 5 ที่นั่งนะครับ เบาะแถว 2 นั้นสามารถเอนและเลื่อนได้เลยเช่นกัน เพียงแต่ว่าก็จะไม่มีฟังก์ชัน drive in เพราะไม่มีเบาะแถวที่ 3 และตัวเบาะนั้นก็จะแบ่งเป็นแบบ 60-40 อีกด้วย เนื่องจากรถคันนี้ครับมีออปชั่นความอเนกประสงค์ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็จะมาไล่ทีละส่วนกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เบาะแถวแรกนะครับ เราจะเริ่มจากฝั่งผู้โดยสารก่อนเลยนะครับ ก็จะมีทั้งถาดสำหรับวางของนะครับพร้อมกับตะขอแขวน แล้วก็จะมีที่วางแก้วพร้อมที่วางลูกอมอีกเอาเข้าไปยังทำได้ขนาดนี้เลยเนี่ย แล้วก็จะมีเก๊ะเก็บของด้านหน้าเป็นแบบมาตรฐานเลย คอนโซลกลางนะครับก็จะมีทั้งปลั๊กไฟ 12 โวลต์แล้วก็ช่องเสียบ USB แบบ Type A หรือ Type C พร้อมกับช่องวางโทรศัพท์มาให้อีกด้วย พร้อมกับตะขอแขวนของเสริมอีกด้วย ซึ่งก็จะเป็นดีไซน์จากรุ่นที่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าบ้านเรานั้นอาจจะไม่คุ้นเพราะว่าใช้คอนโซลนั้นคนละตัว แล้วก็จะมีปลั๊กไฟ 12 โวลต์และเต้าเสียบแบบไฟบ้านมาให้อีกหนึ่งตำแหน่งคนขับมาพร้อมที่วางแก้วแล้วก็ที่วางลูกอมรวมถึงเก๊ะเก็บของบริเวณหลังมาตรวัดเรียกได้เลยว่าหาช่องเก็บของมาได้แบบว่าครีเอทีฟจริงๆ แผงประตูนะครับก็จะสามารถวางขวดแล้วก็วางเอกสารในต่างๆได้ แถมที่วางขวดเองนะครับก็สามารถบอกไซส์ว่าสามารถวางขวดได้ไซส์ไหนบ้าง ดังนั้นนะครับใครที่จะรีวิวแบบว่าสามารถวางแก้วเยติได้ไหมก็วางได้สบายๆเลยครับเขาบอกวัดความสูงมาให้อยู่เลยพร้อมกับมือจับบริเวณเหนือมือเปิดประตูที่ดูครีเอทีฟมากหลังเบาะนะครับเบาะคนขับนั้นก็จะมีทั้งช่องวางของสองตำแหน่งพร้อมกับปลั๊ก USB Type A และ Type C แล้วก็ช่องเก็บของด้านหลังเบาะอีกหนึ่งตำแหน่ง ส่วนผู้โดยสารนะครับก็โล่งโจ้งไม่มีอะไรเลยนอกจากนี้นะครับที่พักแขนนั้นจะมีเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้น แต่ว่าไม่ได้พักแขนธรรมดานะยังสามารถแขวนของได้อีกด้วย ส่วนแถวที่2นะครับก็จะมีมือจับเฉพาะเลยตรงที่ว่ามันจะทำเป็นแบบร่องๆใช่ไหมแล้วให้คนนั้นเข้าไปจับด้วยเพื่อให้เข้ารถนั้นง่ายขึ้นพร้อมกับช่องวางขวดน้ำก็วางของกระจุกกระจิกแล้วก็ที่สำคัญมีแอร์หลังให้ด้วยซึ่งดีไซน์แอร์หลังนั้นก็จะดูสวยงามล้ำสมัยกว่าเวอร์ชันอินโดนีเซียที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีอันนั้นนะครับดีไซน์ก็จะเหมือนกับ Avanza แบบเกือบจะเป๊ะๆนะแต่ก็มาในโทนเดียวกัน ถ้ายังเย็นไม่พอนะครับก็จะมีบ้านบังแดดสำหรับผู้โดยสารแถวที่2มาให้อีกเช่นกัน ส่วนแถวที่3นะครับก็จะมีทั้งช่องวางขวดน้ำแล้วก็ช่องวางของกระจุกกระจิกแล้วก็ปลั๊กไฟบ้านสำหรับใช้งานอเนกประสงค์ ทั้งจุดยึดครับที่จะมีให้2ตำแหน่งเลยแต่ถ้าเป็นรุ่น5ที่นั่งนั้นจะเพิ่มตรงเข็มขัดนิรภัยเป็น3ตำแหน่งเรียกได้ว่าสายแคมปิ้งนั้นถูกใจเข้าออกนะครับแน่นอนว่าก็จะมาพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ทให้ตามระเบียบแต่งวดนี้นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์บริเวณประตูสไลด์ด้วย แค่เตะนะครับประตูนั้นก็จะเปิดให้เลยและอีกหลายช่องทางครับที่สามารถเปิดประตูสไลด์ได้ไม่ว่าจะเป็นกดปุ่มบริเวณมือจับกดปุ่มบริเวณฝั่งแผงแดชบอร์ดแล้วก็บนรีโมท ซึ่งตัวรีโมทนะครับก็ดีไซน์จะดูหรูหราคล้ายๆกับ Alphard จริงๆมันก็คือชุดเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าปุ่มนั้นก็จะมีรายละเอียดที่ต่างกันไปแต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับกุญแจก็คุ้นหน้าคุ้นตาไปครับ Jackknife Key ที่เจอกันใน Hilux Revo แต่ตัวรีโมทนั้นสามารถควบคุมประตูสไลด์ฝั่งซ้ายได้ ทั้งนี้นะครับก็จะมีไฟส่องสว่างเพื่อต้อนรับเวลาคนขับนั้นขึ้นรถอีกเช่นกัน ส่วนคนขี้หนาวนะครับหรือว่าใครที่อยากจะขับรถช่วงหน้าหนาวนะครับก็จะมีฮีเตอร์ทั้งบริเวณเบาะนั่งคู่หน้าและพวงมาลัยก็มีให้อีกด้วยปิดท้ายด้วยกระจกนะครับที่จะสามารถกรองแสงทั้งอินฟราเรดและก็กรองแสง UV ได้โดยจะมาในรูปแบบ Super UV Cut ตามสูตรของรถยนต์ที่ขายญี่ปุ่นตั้งแต่ 10 ปีก่อนจนถึงปัจจุบันเลยเรียกได้ว่าไม่ต้องติดฟิล์มนะก็สามารถกรองแสงได้อีกแต่ถ้าเกิดไม่สะใจนั้นก็ติดฟิล์มเพิ่มได้นะครับระบบความปลอดภัยนะครับแน่นอนว่ามาพร้อมกับ Toyota Safety Sense Version 3.0 ซึ่งจะมาพร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติสามารถทำงานบนทางแยกได้ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ทำงานได้ทุกย่านความเร็วแล้วก็สามารถเบรกและเคลื่อนตัวได้โดยอัตโนมัติระบบช่วยให้รถอยู่ในเลนทั้งเตือนแล้วก็ประคองไว้ประคองให้และช่วยรถให้นั้นอยู่ในเลนกลางอีกด้วยระบบควบคุมความเร็วรถขณะเข้าโค้งนะครับก็คือว่าพอเข้าโค้งปุ๊บความเร็วนั้นก็จะตกลงไปเลยแน่นอนว่าออปชันใหม่อย่างระบบช่วยหลบหลีกสิ่งกีดขวางอัตโนมัติก็มีมาให้อีกด้วยไฟสูงนั้นก็จะมีทั้ง Adaptive แล้วก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยเช่นกันแบบให้รถผ่านไฟสูงก็จะปิดโดยอัตโนมัติ รวมถึงระบบป้องกันเมื่อเผลอเข้าเกียร์ผิดแล้วก็เหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงก็มีมาให้ระบบอ่านป้ายและสัญญาณไฟจราจรนะครับพร้อมกับระบบเตือนเมื่อรถนั้นเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเรียบร้อยแล้วออปชั่น basic อย่างระบบเตือนมุมอับด้านข้างและขณะถอยหลังเช่นเดียวกับกล้องมองภาพรอบทิศทางนั้นไม่พลาดครับต้องมีและถุงลมนิรภัยนั้นน่าเสียดายจะให้แค่6ตำแหน่งเท่านั้นไม่มีถุงลมหัวเข่ามาให้ที่เหลือนั้นก็จะมีทั้งคู่หน้าด้านข้างและม่านนิรภัยอย่างละ2ตำแหน่ง กล้องหน้ารถนะครับที่สามารถบันทึกภาพขณะขับขี่ได้โดยจะแสดงผลผ่านเครื่องเสียงเลย อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Toyota Teammate ครับ โดยตัวรถนั้นก็สามารถถอยจอดอัตโนมัติแค่เพียงกดปุ่มเดียวเท่านั้นเลย เครื่องยนต์นะครับก็ยกมาจากยาริสทั้งรุ่นเลยนะครับ ก็จะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินธรรมดา 1.5 ลิตร 3 สูบ พร้อมระบบ Dynamic Force ให้กำลังสูงสุด 120 แรงม้า แรงบิด 145 นิวตันเมตรพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift CVT นะครับ เสริมโหมดบวกลบให้ตบเล่นๆถึง 10 จังหวะด้วย และจะมีเฉพาะระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น และเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร Hybrid Dynamic Force นะครับ โดยจะมีกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 91 หรือ 92 แรงม้า แรงบิด 120 นิวตันเมตร เสริมมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ด้านหน้ามีกำลัง 80 แรงม้า แรงบิดมีกำลัง 50.3 แรงม้า ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลังนั้นก็จะเล็กมาก โดยจะมีแรงบิดอยู่ที่ด้านหน้านะครับ 141 นิวตันเมตร ด้านหลัง 52 นิวตันเมตร พอรวม 2 ระบบปุ๊บกำลังสูงสุดอยู่ที่ 116 แรงม้า มีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ eCVT เท่านั้น ไม่มีโหมดบวกลบมาให้นะครับ แล้วก็จะมีทั้งขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน4ล้อ E4 มาให้อีกด้วย ช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับ MacPherson Strut ด้านหลังนั้น ทุกรุ่นย่อยไม่ว่าจะเป็นขับ 2 ขับ 4 มาเป็นแบบ Torsion Beam หมด และแน่นอนนะครับว่าตัวรถนั้นก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่จะสร้างบนพื้นฐาน TNGA-B ก็คือใช้พื้นฐานเดียวกับ Yaris นั่นแหละครับ โดยจะมีทั้งดิสเบรก4ล้อและพวงมาลัย power ไฟฟ้ามาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทุกรุ่นย่อย สำหรับราคาของ Toyota Sienta นะครับ ก็จะมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ ก็จะแบ่งแค่ 3 รุ่นย่อยหลักเท่านั้นนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่รุ่นเครื่องยนต์เบนซินก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับที่จะแยกทั้งระบบขับเคลื่อน2ล้อและขับเคลื่อน4ล้อ โดยลูกค้าญี่ปุ่นนะครับ สามารถจับจองได้ที่โชว์รูมโตโยต้าได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแต่บางรุ่นย่อยบางออปชั่นแล้วก็บางสีรถโดยเฉพาะสี two-tone นั้นนะครับ ก็ต้องรอไปถึง 2023 เลย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดชอบกันจริงนะครับ ต้องอดทนหน่อย ส่วนประเทศไทยนะครับ แม้ว่า Toyota Sienta นั้นก็จะทำตลาดจนขายดีที่สุดในภูมิภาคอาเซียน แต่ในภาพรวมนั้นก็ถือว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก เนื่องจากว่าตลาด crossover นั้นมาแรงคนก็เลยไปเทไปที่ crossover กันหมด อย่างเช่นปีที่ Mitsubishi Xpander เริ่มทำตลาดครั้งแรกนะครับ ก็ไปแย่งยอดขาย Sienta มาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นทางไทยและอินโดนีเซีย แต่ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ เพราะว่าประเทศไทยนั้นยอดขายก็ค่อนข้างสูงอยู่นะ เมื่อเทียบกับตลาดมินิแวนโดยรวมทั้งหมด แต่ถึงกระนั้นนะครับ ก็ยังบอกไม่ได้ว่ารุ่นนี้จะเข้ามาขายหรือไม่ ต้องรอดูคลิปต่อๆไปกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ